เออกินเลยลูกกินเลย อ้าชอบใจเลยดิ ซูชิอร่อยไหมลูก เออกินเลยกินเลย อร่อย อร่อยกินเลยถ้าอร่อยก็กินเลย แบ่งให้ แบ่งกัน มีอะไรก็แบ่งกัน กินเลยลูกกินเลย กินเลย กินให้หมดกินให้หมด โอ้มีหอเจ้าปู่เลย อ๋อ หอเจ้าปู่ ต่อไปไม่ต้องไปขอที่ไหนไกลละหวยขอที่นี่แหละ ฮะ ปู่เจ้าย่า ของแม่เลี้ยงน้องเพิ่นตั้งไว้นี่ อ่า เจ้าปู่เจ้าย่า รักสมรักษา ลูกหลาน ที่ผ่านไปผ่านมาให้อยู่ดีมีสุข อย่าได้มีเหตุเพศภัย ใดๆเกิดขึ้นเออ กินแล้วลูกกินกินให้หมดกินให้หมดยังเหลืออยู่เนี่ย ยังเหลืออยู่กินกินให้หมดเร็ว เร็วเร็วกิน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 ก่อนกินก่อนค่อยเล่น กินก่อนกินก่อนยังไม่หมด แสดงว่าอิ่มแล้ว แสดงว่าอิ่มนะนี่เมาเล่นนะ เมาเล่นนะนี่กินก่อนกินก่อน กินกินให้หมดก่อนอ่ะ เร็วเร็วเร็วกินกินไอ้เล็กไม่มาไอ้เล็กไม่มากลัวไอ้เล็ก กลัวไอ้เล็ก ขี้เล่น เล่นแล้วไปไปเข้าไปละ เดี๋ยวควาย